มันมีคำพูดที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องคุ้นมากก็คือคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น จนบางคนก็มาล้อมาแซวอีกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไง ถ้าเราพยายามแล้วเนี่ยสรุปว่าเราจะประสบความสำเร็จไหม จริง ๆ แล้วเนี่ยความพยายามเป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบของความสำเร็จ นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีแต่ความพยายามอย่างเดียวนะไม่การันตีว่าเราจะประสบความสำเร็จ มันมีสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากความพยายามอย่างน้อย 5 เรื่องที่เราต้องใส่ใจ เรื่องที่ 1 เราต้องรู้ว่าทุกวันนี้ความพยายามของเราเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ได้หรือไม่ นั่นหมายถึงว่าบางทีเราอาจจะมีแต่ความขยันไงใส่เข้าไป แต่ว่าเป็นความขยันที่มีความฉลาดไม่มากพอ ใส่เข้าไปยังไงมันก็ออกมางานเนี่ยจะถูกถูกผิดผิดแต่ผิดมากกว่าถูกเนี่ยจนทำให้เขาเสียทรัพยากรอีกนะเราก็อาจจะถูกตำหนิ แล้วในที่สุดทุ่มเทให้ตายเนี่ยก็ไม่สามารถก่อรูปร่างเป็นผลลัพธ์ที่มีคุณค่าพอที่จะส่งเสริมความสำเร็จของหน่วยงานแล้วก็อาชีพตัวเอง อย่างนี้เนี่ยพยายามให้ตายก็จะไม่สำเร็จ มันคือความพยายามที่เป็น input ใส่เข้าไป แล้วต้องมี output ออกมา แล้ว output นี้ต้องเป็น output ที่องค์กรต้องการด้วยนะ หรือ output ที่ลูกค้าต้องการด้วย ถ้าเราทำเป็นธุรกิจส่วนตัวของเรา ข้อที่2เนี่ยเรากำลังใส่ความพยายามอยู่กับงานราคาถูกหรืองานราคาแพง งานราคาถูกแพงมันก็เหมือนกฎพาเรโต้นี่แหละนะว่า 20% ให้ผลลัพธ์ที่ 80 ถ้าเราใส่ทุกชั่วโมงของวันไปอยู่กับไอ้กลุ่ม 80% ที่ให้ผลลัพธ์ 20% อย่างนี้เนี่ยพยายามให้ตายก็ไม่สำเร็จนั้นเราจึงต้องมีความแหลมคมในการคัดกรองด้วยนะว่างานนี้มันคุณค่าสูงที่เราเท่านั้นที่ทำแล้วเกิดผลกระทบ งานอื่นเราใช้เวลาของลูกน้องดีกว่า หรืองานอื่นเราต้องใช้พลังของหัวหน้ามาช่วยเราละ ถ้าเราเข้าใจเรื่องงานราคาที่ Impact แรงกับ Impact น้อยเนี่ยเลือกให้ถูกงานอย่างนี้แหละความพยายามของเราจะเป็นผล แต่ข้อควรระวังก็คือไอ้งานที่ Impact แรงหรืองานราคาแพงเนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะต้องใช้ความเข้าใจ ต้องใช้การฝึกฝนที่มากกว่า คนก็มักจะหนีมาอยู่ใน comfort zone คือทำงานสบายๆปลอบใจตัวเองว่าฉันได้ทำงานหนักแล้วแต่สุดท้ายมันได้ผลลัพธ์น้อย ก็ทำให้เสียเวลา แล้วตัวเองก็ไม่เกิดการพัฒนาที่จะสร้างความสำเร็จด้วย ข้อต่อมาข้อที่ 3 จงระวังว่าเรากำลังพยายามผิดสิ่งผิดเรื่องหรือไม่ ซึ่งผิดสิ่งผิดเรื่องอาจเป็นได้ตั้งแต่งานที่เราเลือกทำหรือโมเดลธุรกิจที่เราเลือกทำนะอย่างเช่น สมมติว่าเรากำลังทำสิ่งที่เราเห็นคนอื่นทำแล้วเราก็ทำโดยที่ไม่มีเอกลักษณ์เป็นจุดขายที่แตกต่างเลย เห็นคนเปิดร้านกาแฟเราก็เปิด เห็นคนเปิดขายแบรนด์ออนไลน์เราก็เปิดแต่ทุกอย่างเราเปิดตามๆกัน ถ้า เราไม่มีเอกลักษณ์ในการเป็นจุดขายที่ชัดเจนเนี่ยเราพยายามให้ตายจะมีแต่เสียเงินเพราะว่ามันเจาะตลาดไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจแล้วก็ตระหนักด้วยข้อต่อมาข้อที่4การพยายามของเราเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นเลยนั่นก็คือเราทำแต่เรื่องเดิมๆทำงานรูทีนเดิมๆแล้วหวังว่ามันจะสำเร็จยิ่งใหญ่มันเป็นไปไม่ได้เพราะความสำเร็จของเรามันจะมาจากการที่ประสบการณ์การทำงานเรามากขึ้นเรามีโอกาสไปทำงานคุณค่าที่สูงขึ้นงานคุณค่าสูงขึ้นหมายถึงมีโอกาสรับมูลค่าสูงขึ้นแต่งานคุณค่าสูงขึ้นเราจะทำได้เมื่อเรามีการยกระดับคุณค่าของตัวเองนั่นหมายถึงว่าความพยายามที่ถูกต้องทั้งพยายามในเรื่องทำให้ถูกเรื่องถูกงานถูกวิธีแล้วก็พยายามในเรื่องการยกระดับความสามารถตัวเราซึ่งถือว่าเป็นความพยายามในเรื่องสำคัญในชีวิตของเราเช่นเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกระดับความสามารถตัวเองนะไอ้งานที่เคยยากสำหรับเรามันจะกลายเป็นงานง่ายแล้วทำให้เรามีพลังมีเวลาเหลือที่จะไปรับงานที่ยากขึ้นแล้วเราก็อัปเกรดต่อในที่สุดคุณค่างานที่เราส่งมอบให้กับองค์กรให้กับลูกค้ามันจะเพิ่มขึ้นตามลำดับเวลาของความพยายามในที่สุดชีวิตเราก็จะสำเร็จมากขึ้นข้อสุดท้ายคือข้อที่ 5 ทุกๆความพยายามที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราจะต้องอยู่กับสิ่งที่เราเป็นผู้ควบคุมได้มากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราใช้เวลาทำสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าเรามีอำนาจควบคุมไม่เกิน 10% นะไม่เกิน 50% มีแต่คนอื่นเป็นผู้ควบคุมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยชีวิตเราก็จะสำเร็จยากเช่นกันบางคนบอกเอ้ยฉันเป็นลูกน้องฉันจะไปมีอำนาจควบคุมได้ยังไงเราต้องสร้างอำนาจในการควบคุมจากเครดิตความน่าเชื่อถือไว้วางใจในความเป็นมืออาชีพในบทบาทลูกน้องของเราถ้าเราพัฒนาตนจนมีความคิดความอ่านมีการพูดการจาการสื่อสารรวมถึงการทำงานร่วมกับคนอื่นที่สร้างผลลัพธ์ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยในตำแหน่งลูกน้องของเราจะมีเครดิตที่สูงเราก็จะถูกมอบหมายแล้วก็ปล่อยอำนาจในการบริหารจัดการที่เพิ่มขึ้นเมื่อเราจัดการในบทบาทเดิมได้ดีแบบ 100% โดยไม่ต้องให้หัวหน้ามาห่วงหน้าห่วงหลังเนี่ยเราจัดการได้เราก็จะมีโอกาสเข้าไปจัดการงานที่ยากขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปละดังนั้นความพยายามแม้มันไม่ใช่บทสรุปว่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จแต่การพยายามที่ถูกต้องเป็นหัวใจที่จะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จจากการที่เมื่อพยายามถูกต้องเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเราจะมีความก้าวหน้าเมื่อมีความก้าวหน้าเราก็จะมีความสำเร็จตามมา